โยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับช่วงสปอยการ์ดที่พวกเราเฝ้ารอคอยนะครับ ก็สำหรับ expansion นี้ก็จะเป็น expansion สุดท้ายของ Bandle City กันแล้วนะ ซึ่งจะเริ่มสปอยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนนอนดึกเป็นสายอยากดูการ์ดแบบสดๆ ก็สามารถไปเจอกับผมได้ที่ Facebook Fanpage TheOzzy นะครับ ผมจะ live stream สดรอดูการ์ดอยู่ที่นั่นทุกวันนะครับ ก็ไป hype ร่วมกันได้ไปคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ hype คนเดียวมันเหงานะครับ มา hype กับเราดีกว่า แล้วก็ก่อนที่ไปดูคลิปวิเคราะห์การ์ดกันวันนี้นะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาของคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไงมันก็ไม่มีทางพังได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที หนึ่งร้อย บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับโปรจะได้ดูผมไปได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม Let's go Galio Review ครับผม มา
Let's get to fighting.
กาลิโอ Stars to Life เจ็ด mana ครับผมกาลิโอเจ็ด mana Spell Shield อ่ะ มี Spell Shield จริงด้วย Spell Shield Formidable when Arm Summon Grant Other Allies plus three Health ก็เจ็ด mana ศูนย์แปดนะครับ ไม่มี Attack บล็อก fearsome ไม่ได้นะ อันดับแรกเลยบล็อก fearsome ไม่ได้ แล้วความสามารถตอน summon ก็คือจะบวกเลือดสามให้กับ unit ตัวอื่นบนบอร์ดของเราครับ แล้วจะ level up ก็ต่อเมื่อตอนจบ turn นะครับ บอร์ดของเรา ally ของเรามีเลือด ยี่สิบห้า ขึ้นไปรวมกันนะครับ ก็คล้ายๆเอโซนะ ของเอโซเป็น Attack ของกาลิโอเป็นเลือด ก็คือเลือดบนบอร์ด จบ turn รวมกันต้องได้มากกว่า ยี่สิบห้า
Hello, my large rock bird friend.
อ่านี่ ก็ keyword ใหม่ Formidable นี่ ไง
Smash 'em to bits!
เล่นเล่นกับตัวนี้ เล่นกับไอตัวแจก Quick Attack นะครับ ได้ Quick Attack กันทั่วหน้าเพราะ Attack ศูนย์
Come out and play.
Looks like fun.
อันนี้บวกเลือดสาม
Right.
มังกรตัวใหม่ครับผม
I can take it.
มังกรใหม่ว่ะ มังกร Formidable
I sculpt what others only dream of.
โอเคใบนี้ครับผมสาม mana slow Demacia Winds of War Heal an ally to full then that ally and an enemy strike each other สาม mana heal unit ของเราหนึ่งตัวจนเลือดเต็มนะครับ แล้วเราก็สามารถทำให้ ally ของเรากับ enemy ฝั่งเขามา strike กันได้ ก็ slow single combat นะครับทำงานเหมือน single combat เพียงแค่ว่าอันนี้จะมีความสามารถ heal เพิ่มขึ้นมาได้ ก็เอามาเล่นกับพวก unit formidable เก่งแหละ เพราะว่าการ heal มันก็หมายถึงการฟื้นคืนพลังบุกพลังตีให้มันกลับมา healthy เหมือนเดิมนะ แล้วยิ่งถ้าเรา buff เลือดเยอะๆเนี่ย value ใบนี้ก็จะยิ่งสูงมากนะ ยิ่ง buff เยอะก็ยิ่ง
Justice!
heal เยอะ
How long was I out for?
มาแล้วกาลิโอคุง
I will crush your prince with your broken body, Galio. I'd like to see you try, spooky giant person.
โว้ เฮ้ยเฮ้ยมีขวานดาเลียสเหรอ
Spooky
กาลิโอซัดใครวะเนี่ย ขวานใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเตรียมตัวพบกับกาลิโอสู้กับใคร นี่คือขวานของใคร The Series ใน YouTube Ozzy นะครับ รอวอลเกอร์กำลังจะกลับมา
giant person.
แต่ตอนนี้ไปดูกาลิโอเวลสองก่อนนะครับ กาลิโอเวลสองก็เจ็ด mana ศูนย์เก้าอ่า เอฟเฟกเวลา summon เหมือนเดิมนะครับ เอฟเฟกที่เพิ่มมาตอนเลเวลสองคือ each round the first time an ally takes damage rally ครั้งแรกในแต่ละ turn ที่ unit ของเราโดน damage ได้รับ damage เนี่ย จะ rally อืมอืมเก่งเหรอ นี่มันการเลน สองจุดศูนย์ หรือเปล่า นี่มันการเลน สองจุดศูนย์ หรือเปล่ากาลิโอคุง เอฟเฟกต์ rally ได้ตีทุก turn มัน ดู ดูดูไปก่อนดูไปก่อน
I may be made of stone,
ดูไปก่อน
but I'm all heart.
ดูไปก่อน ดูไปก่อน
You don't mess with Demacia. That was fun! So who's next?
โอเค นี่นะครับการ์ดทั้งหมดของวันนี้ เดี๋ยวเราไปงมดูกันนะ ก็ใบที่เรายังไม่เห็นนะครับ ใบเวทประจำตัวของกาลิโอสาม mana Burst Shield of Duran Grant an ally plus three health นะครับ at the next round start grant it plus two health เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบนี้ใบนี้เก่งมากเลย ใบนี้เล่นกับ deck Formidable เก่งมากเลยครับ สาม mana บวกเลือดห้า Holy shit แล้วถ้าเล่นกับ unit Formidable ก็คือบวก Attack ห้าด้วย อ่ะ คิดคิดง่ายๆเลย บวกสามใน turn ที่เราใช้ใบนี้ แล้วตอนเริ่ม turn ถัดไปจะได้เลือดอีกสอง
กาลิโอวีเอส คราโตส
ใบนี้เก่งมากครับ เก่งมาก เล่น deck Formidable ยังไงก็ใส่ เล่นกับอะไร เล่นกับ deck buff ไป deck buff deck อื่นๆนะ เล่นกับ Pantheon ก็ได้นะเนี่ยใบเนี้ย เล่นกับ Pantheon เล่นกับทาดิก แต่ใส่ไม่ได้ใส่ได้ครับผม มันคือเวทประจำตัวของกาลิโออ่ะ อ่า แล้วก็ใบถัดไปครับผม เก้า mana Demacia Golit the Unscalable Tough แล้วก็ Formidable นะครับ When I'm summoned swap my health and your Nexus เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเอฟเฟกต์แบบใหม่ที่เรายังไม่เห็นนะครับ ที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน เวลาการ์ดใบนี้ถูก summon นะครับ จะสลับเลือดของ Nexus กับเลือดของตัวนี้ หมายความว่าถ้าเราทำวิธีสักอย่างให้ตัวนี้มันเลือด ให้ตัวนี้มันเลือดเยอะกว่า สามสิบ เลือดเยอะ สี่สิบ เนี่ย เราจะสามารถทำให้ Nexus เราเลือดเท่านั้นได้ Holy shit แต่ก็ไม่ไม่ไม่คุ้มหรอกนะครับ ไม่คุ้มมันไฮเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์แบบใหม่ที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แล้วเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือ I can't be blocked by enemies with less health than me ก็คือตัวนี้จะไม่ถูกบล็อกจาก unit ที่เลือดต่ำกว่ามัน อ่าเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็แรงใช้ได้นะ ถ้าเรา buff ตัวมันให้เลือดเยอะๆก็หมายความว่าตัวนี้จะไม่มีจะไม่มีทางที่แบบ ไม่มีทางที่ unit ใบอื่นจะมาบล็อกมันได้อะยกเว้นจะโดนใบโดนใบโดนยก ก็น่าจะเป็นใบปิดเกมที่น่าสนใจนะ deck กาลิโอ หาทาง buff เลือดมันเยอะๆ ตีไปไม่มีใครหยุดได้ มีมังกรตัวใหม่ครับผม ห้า mana Demacia Dragon Mountain Drake Fury กับ Formidable นะครับ แล้วก็ เอฟเฟกคือ Fury grants me plus two health instead of plus one plus one เอฟเฟกใหม่ที่มากำกับก็คือ Fury ปกติแทนที่เวลาเราฆ่าได้จะได้ stat บวกหนึ่งบวกหนึ่งตัวนี้จะได้เป็นบวกเลือด สอง แทนนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายใบใบนี้เราเห็นไปแล้วเนาะ Winds of War ก็คือ Single Combat แบบ Slow แล้วก็ได้ Effect Heal เพิ่มขึ้นมา ใบที่คิดว่าเป็น Card of the Day วันนี้เลยคือ Shield of Duran Shield of Duran เก่งมากว่ะ อยู่ deck ไหนก็เก่งใบเนี้ยเอาจริงๆเป็นใบ save ที่โหดจัดๆนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวกาลิโอ ตัวกาลิโอเป็นไงบ้างสำหรับผมมันมันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ มันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ สรุปแล้ว play pattern ของ deck กาลิโอก็คือถมบอร์ด ถมบอร์ด ตี แล้วก็รอกาลิโอมาลาลี่ แค่นี้เลยครับ นี่นี่คือ play pattern ของกาลิโอ สิ่งที่แปลกใหม่ก็คงมีแค่ไอตัว Formidable นี่แหละ แปลกไปนิดหน่อยนะ จากที่ปกติเมื่อก่อนใส่ Combat Trick buff damage ก็จะกลายเป็นใส่ Combat Trick buff เลือด อะไรประมาณนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมันก็แบบก็คลาสสิกเดมาเซีย เล่นเหมือนเดมาเซียสมัยก่อนๆที่ผ่านๆมา ก็ตั้งบอร์ด ตีลาลี่จบนะครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ไปจากเดิมเลยแม้แต่นิดเดียว แพ้แอชเวลสองคือคือจะจะบอกว่าคนที่พูดว่าแพ้แอชเวลสองเนี่ยคือคุณมองแต่เลเวลสองอะปกติแล้วเดมาเซียเนี่ยแพ้ Frostbite midrange มาก ๆ นะครับ แพ้การ์ด freeze แพ้ทุกอย่างที่เป็น Freljord อะเพราะว่าเวลาเรา single combat เวลาเรา Concerted Strike เวลาเรา trade อะไรสักอย่างก็ตามกับ deck Frostbite คือเราโดน freeze ได้หมดอะแต่คือถ้าเราเอา deck Formidable ไปเจอกับไปเจอกับ Frostbite midrange คือเราไม่มีปัญหาเลยนะเว้ย Single Combat ยังไงก็ได้ตี Concerted Strike ยังไงก็ได้ตีฝั่งตรงข้ามไม่มีทาง freeze ได้อะคือมันมันมันไม่ใช่ deck แพ้ทางอะดีไม่ดีมันจะสู้กับ สู้กับ Frostbite ได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ไม่รู้จะ react ยังไงท้ายแล้วมันมันก็แบบเดิมๆอ่ะโหแล้วเขา แม่ไอ้เหี้ยอย่างกับขบวนการสรรพสัตว์ กาลิโอเรนเจอร์นะครับ โอ้โหทำไมไม่มีการ์ดตอนมันรวมร่างกันวะ เนี่ยใช่เลยเนี่ย ใช่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย posture ใช่เลย Mountain Drake Mountain Drake มังกรตัวใหม่ร่ายห้า Fury Formidable ก็คล้ายๆกับมังกรคลาสสิกทั่วไปอ่ะ เพียงเพียงแค่ว่ามันมี Formidable เป็นเอาเลือดมา stride แทน แล้ว Fury ก็โตเหมือนเดิม Remember มี pool เพิ่ม เออใบใบนี้ใบนี้มีอีกอย่างหนึ่งคือ Remembrance นะครับ Remembrance การ์ดร่ายหกของเดมาเซียที่จะ summon unit ได้ห้าแบบสุ่มจะได้การ์ดเข้าไปเพิ่มใน pool นะ ก็คือเวลาเราร่ายเรามีโอกาสสุ่มได้ตัวนี้ คือมันมันเหมือนแบบต้องพูดว่าไงมันเหมือนการ์ดทางเลือกว่ะ ถ้า meta เป็น Frostbite เยอะก็เอาพวกนี้ไปเล่นตบ Frostbite ได้คือสุดท้ายแล้วผมผมแบบคิดข้อแตกต่างไม่ออกอ่ะ คือมันมันก็เหมือนแบบ Elite ที่ใส่การเลนแล้วการเลนลารี่ได้อะอันนี้ก็คือเสาหินใส่กาลิโอ แล้วกาลิโอรอลารี่ให้อะไรเงี้ย คือมันมันเก่งไหมก็น่าจะเก่งแหละ ถ้า meta เอื้ออำนวยมันก็อาจจะเก่ง แต่ถ้าแบบ meta เป็น Spider aggro ซึ่งซึ่งก็มีโอกาสจะเป็นนะครับ แนวอาร์ deck เก่าแม่งตายยากว่ะ ยิ่งใน meta ปัจจุบัน แล้วก็ใน meta อนาคตที่ดูแล้วยังไม่มีอะไรมาแบบ มาจัดการกับของ meta เก่าได้เนี่ย คนแม่งกด Spider aggro กาลิโอจะเอาเชี่ยอะไรไปสู้วะ unit ใน deck แม่งบล็อก Fearsome ไม่ได้สักตัวเลยเว้ย unit ใน deck มีเนี่ย มีโพทิชเนี่ยบล็อก Fearsome ได้ตัวหนึ่งอะที่เหลือคือศูนย์ attack ล้วนๆตัวอาริเคนเนนได้ไหมไม่ได้ครับ คิดคิดง่ายๆเลยก็คือเหมือนเหมือนแบบเหมือน deck midrange สู้อาริเคนเนนอะเหมือนทุกวันนี้เราเล่น midrange อะไรอยู่อะ midrange ปัจจุบันนี้มันคืออะไรวะเพนิออนเพนิออนสู้อาริเคนเนนได้ไหมก็ห้าสิบห้าสิบอะแต่ส่วนส่วนมากส่วนตัวผมคิดว่าแพ้ทางนะอาริเคนเนนมันขัดเยอะแล้ว deck นี้ก็ไม่มีอะไรที่จะไปสู้กับเขาเลยอะมันคือ stat ทื่อๆอะมันคือ stat ทื่อๆลงไปตีแล้วรอลารี่อะครับ คือแบบ first impression ผมคือแบบ what what เดมาเซียสไตล์นี้อยู่แล้วผมคงอยากให้เป็นอย่างนั้น คือแบบ ผมอยากให้มันมีอะไรฉีกบ้างอะคือแบบกาลิโอแม่งคืออะไรอะคือแบบรูปปั้นเวทมนต์ที่แบบสามารถดูดพลังเวทมนต์มาเป็นพลังของตัวเองได้อะไรเงี้ย mechanic มันควรจะแตกต่างกับแบบกองทหาร Elite ดิ ถูกปะคือกองทหาร Elite กาเลนเดมาเซียราลี่เออเข้าใจได้ที่กองทหารลงไปตีหน้าตีหน้า แต่นี่กาลิโออ่ะ นี่กาลิโอแม่งมี mechanic แบบเดียวกับกับกองทหาร Vanguard คือแล้วข้อแตกต่างมันอยู่ตรงไหนอ่ะ สุดท้ายแล้วก็คือตี ตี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 ลาลี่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  มันน่าเบื่อมากๆเลยอะสุดท้ายแล้วมันก็คือแบบเอาการ์ดเก่าๆมา power creep นิดนึงนะ ถ้าถ้าถ้ามันจะเก่งกว่า คิดว่าเล่นกับอะไรก็เล่นกับเฟรยอร์ดน่าจะ work นะครับสำหรับไอตัว Formidable เนี่ย เพราะว่าเฟรยอร์ดเป็น region ที่มีการ์ด buff เลือดเยอะที่สุดนะ ก็บวกกับของใหม่ตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นคู่ที่ make sense ที่สุดนะครับกาลิโอบรอมอะไรเงี้ยกาลิโอป๊อปปี้เฟรยอร์ดเอออะไรประมาณนั้นนะ region ที่น่าเล่นด้วยน่าจะเป็นเฟรยอร์ดอีก region หนึ่งก็คือทากรนะ ทากรการ์ด buff ก็เยอะ เล่นกับทาริกก็ได้ใบนี้เล่นกับทาริกก็เก่งกับตัว Shield of Durand เนี่ยคิดว่าจ่ายเวทแพงขึ้นสองเออตอนแรกคิดว่าจะเป็น mechanic แบบ ปั่นป่วนเวทฝั่งตรงข้าม อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเวทมนต์อะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยติดติด tag elite ผมก็ไม่ว่าเนี่ย ความสามารถเงี้ยติด tag elite ให้กาลิโอเลยเว้ยเนี่ยติด tag elite ให้หมดเลยไอ้เหี้ยง่ายดิจริงแล้วกาลิโอ ชุดสวม elite อยู่ด้านในเออ เนี่ยถ้าถ้าจะแถมว่ากาลิโอแบบมีมีคนขับอยู่ข้างในเนี่ยมี elite ขับอยู่ข้างใน กาเลนขับอยู่ข้างในปะวะกาลิโอเลสนะครับกาเลนหลุดจากเนื้อเรื่องเออผมผมคิดว่ามันมันออกแบบได้ไม่ตรงธีมของแชมเปี้ยนเลยว่ะ มันไม่มีความเป็นแบบไม่มีความเป็นกาลิโออ่ะผมผมก็เคยเล่นกาลิโอใน L มาบ้างอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องกาลิโอก็พอรู้นิดนึงอะไรเงี้ยว่ามันคืออะไรแต่แบบคืออ่านความสามารถแล้วมันมันไม่ใช่กาลิโออ่ะผิดหวังวะ ผิดหวังก็บอกผิดหวังปะวะ ไปดูกันครับพรุ่งนี้มีกี่ใบพรุ่งนี้แปดใบเอ้ยพรุ่งนี้เจ็ดใบเท่าเดิมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องการดีไซน์แบบแชมเปี้ยนก่อนคือถ้าถ้ามันดีไซน์แชมเปี้ยนแบบเราไม่ตรงกับวิธีการเล่นใน L แล้วมันออกมาเหมือนนอติลุสอะไรเงี้ยผมเข้าใจได้นะเว้ยเหมือนนอติลุสเหมือนไปอะไรเงี้ยผมเข้าใจได้คือแบบคือคือมัน work อ่ะ get ไหมมันน่าสนใจอ่ะอย่างนอติลุสแม่งไม่มีอะไรเหมือนใน แอล แอล เลยใช่ไหมแม่งเล่นกับสัตว์ใต้ทะเลลึกอะไรต่างๆ blah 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 แต่ไม่มีคนบ่นเพราะอะไรไม่มีคนบ่นเพราะมันน่าสนใจเว้ยอย่างเร็กไซเงี้ยเร็กไซแทบไม่มีอะไรเหมือนใน แอล แอล เลยใช่ไหมกลายเป็นแพ็กเกจใหม่กลายเป็นแบบสัตว์เผ่าเลิกขึ้นมา buff เลิกอะไรเงี้ยคนก็ไม่บ่นเพราะอะไรเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วมันแบบเออมันมันเข้าเข้ากับตัวของมันเข้ากับ lore ของมันใช่ไหมอย่างเอโซเงี้ยเอโซก็ไม่มีอะไรตรงกับลีกเลยใช่ไหม แทบจะไม่มี skill ในลีกเลยมีนิดนึงอะมีพวกแบบ spell ประจำตัว spell Celestial แต่คนมันว้าวเพราะอะไรเพราะวิธีการเล่นมันแปลกใหม่มันตรงกับ lore ที่เอโซเซก creature celestial ต่างๆขึ้นมาอะไรเงี้ยเออเฮียก็ก็เอโซอะแต่นี่คือกาลิโอแบบกาลิโอจะ smash คุณรอแชมป์ตัวอื่นจะดีกว่านี้ใช่รอดูตัวที่เหลือนะรอดูนาผมว่านานาน่าจะเป็นอีกตัวที่น่าจะดีไซน์ออกมาได้ได้สร้างสรรค์นะตัวมีลูกเล่นให้ดำอ่ะใช่ไหมมีเปลี่ยนร่างไปเปลี่ยนร่างมา โอเควันนี้เดี๋ยวผมไปรามยูกิก่อนนะบ่นบ่นหมดละไม่มีอะไรให้บ่นละนะนั่นแหละไปแล้วครับไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆนะเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบายฝันดีครับ